วันพฤหัสบดีที่ 24 กรกฎาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที หลังจากสถานการณ์น้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองพะเยาเริ่มคลี่คลาย และระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่อง นายสัจวิทย์ ลีลาวณิช นายกเทศมนตรีเมืองพะเยา มอบหมายให้งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักปลัดเทศบาล ร่วมกับกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และกองช่าง ลงพื้นที่ดำเนินการล้างถนนในจุดที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม ได้แก่ถนนฟากน้ำ ชุมชนท่าวังควาย และถนนแม่ต๋ำสายใน ช่วงชุมชนวัดป่าลานคำ ถึงชุมชนวัดอินทาน ตำบลแม่ต๋ำ อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา โดยมีเจ้าหน้าที่งานเทศกิจ ร่วมอำนวยความสะดวก และดูแลความเรียบร้อยระหว่างปฏิบัติหน้าที่ เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างราบรื่น และลดผลกระทบต่อการสัญจรของประชาชน การดำเนินงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ในการขจัดเศษดินโคลน และสิ่งสกปรกต่างๆ ที่ตกค้างจากน้ำท่วม เพื่อฟื้นฟูสภาพแวดล้อมให้ถนนกลับมาสะอาด ปลอดภัย และพร้อมใช้งานตามปกติ ลดความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุและโรคที่มากับน้ำขัง ในส่วนของบ้านเรือนประชาชน เทศบาลเมืองพะเยา ใคร่ขอความร่วมมือจากทุกครัวเรือน ในการทำความสะอาดบริเวณบ้านของตนเองในเบื้องต้นก่อน เนื่องจากเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างเร่งดำเนินการในพื้นที่สาธารณะ และจุดที่ได้รับผลกระทบในวงกว้าง หากประชาชนท่านใดมีความจำเป็นเร่งด่วน หรือประสบปัญหาในการฟื้นฟูหลังน้ำลด สามารถแจ้งความประสงค์มายังเทศบาลเมืองพะเยาได้โดยตรงที่เบอร์สายด่วนกู้ภัย 199 ตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อให้ทางเทศบาลพิจารณาและจัดลำดับการให้ความช่วยเหลืออย่างเหมาะสมต่อไป